กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AHi SkillTV อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพากย์มังงะจีนเรื่องฉันอยู่ยงคงกระพันหลังจากลงภูเขา ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนใครกันเด้อ งั้นเราไปดูกันเลย เฮ้ยเสียงภาษาไทยเลย พันธุกรรม อากาศบริสุทธิ์กว่าในเมืองจริง ๆ ด้วยมีหน้าละเซียนชื่อเยี่ยนถึงได้สั่งให้ฉันมาหาวาสนาที่นี่นะ นั่นมัน คนลุงคนนั้นไม่ใช้ไอวิเศษในการสะเทือนต้นไม้เลยแม้แต่น้อยอ่ะต้องเป็นยอดฝีมือของสำนักฉี่กงแน่ๆเลยโอ้ย เฮ้ยตกใจ เงยหลบทันอ้าว นี่น้ำในแม่น้ำเวลานี้นะมันช่างหนาวจับใจยิ่งนักแต่เขากลับไม่ใช้หลิงฉี่ในการปกคลุมร่างกายเลยแม้แต่น้อยอ่ะคุณสมบัติกายเนื้อต้องแข็งแกร่งขนาดไหนกันเนี่ยในสวนนี้มีแต่ผู้สูงส่งเราต้องรีบไปขอคำชี้แนะจากพวกเขาซะแล้วอ่ะโอ้ยนั่นโอ้ยมันนั่นนั่นไง โอ้ยโอ้ย โอ้ยอะไรกันนี่ ไอ้หนูฉันมองนายมานานแล้วล่ะไหนมาคุยกันหน่อยสิ
เฮ้ยฉันคุยด้วยอยู่นะ
ซื่อบื้อจริงเด็กสมัยนี้ไม่มีมารยาทเอาซะเลย เอ๊ะหมายถึงผมหรือเปล่าผู้น้อยไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนผู้อาวุโสโปรดให้อภัยด้วยไม่เป็นไรฉันแค่ตาดีไปหน่อยเท่านั้นแหละในเมื่อเราสองคนมีชะตาตรงกันก็มาคุยกันสักหน่อยเฮ้ตาดีเชื่อก็บ้าแล้วเราคงถูกจิตของผู้อาวุโสท่านนี้พบเจอเขาอุ้ยแต่จิตของเรากลับไม่สามารถสัมผัสถึงเขาได้เลยโอ้ยผู้อาวุโสช่างแข็งแกร่งยิ่งนักซ่อนจิตไว้แนบเนียนเหมือนคนธรรมดาอย่างน้อยผู้อาวุโสคนนี้ก็ต้องมีระดับที่สูงกว่าฉันตั้งสองขั้นถ้าทำให้เขาไม่พอใจขึ้นมาเราอาจจะตายโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้ ทำยังไงดีนะหนีก็ไม่กล้าสู้ก็ไม่ไหวทำเหี้ยอะไรก็ตายแน่นอนโอ้ยชีวิตยังไงก็ต้องรอดค่อยๆดูไปทีละก้าวละกันว่าเขาจะพูดอะไรยังไง มีสาบสมญานามของผู้อาวุโสนั้นคือโอ้ยเด็กนี่อ่านนิยายเยอะไปหรือไงดูคำพูดคำจาเขาสิ เวลาผ่านมาเนิ่นนานฉันลืมไปหมดแล้วล่ะเรียกฉันว่านักพรตจือหยางก็พอแล้วนะข้าน้อยคารวะท่านนักพรตมิทราบว่าท่านนักพรตมาทำธุระอันใดที่นี่หรือได้เลยถ้าอยากจะเล่นแบบนี้นะฉันก็จะเล่นด้วยละกันนะอ๋อฉันนะรอพระอาทิตย์ขึ้นซึมซับไอแรกแห่งฟ้าดินและแก่นสารดวงตะวันจันทรานะเฮ้ยสิ่งนั้นคันยนอิงอย่างเราสัมผัสได้ถึงแหล่งที่ไม้เพียงเบาบางเท่านั้นนะแต่ผู้อาวุโสท่านนี้ถึงขั้นซึมซับได้ต้องสูงส่งขนาดไหนกันเนี่ยอาชืบเงยเลียตีนสักหน่อยผู้อาวุโสเลิศล้ำสวรรค์เชิดชูเปรียบได้ดังเทพเทวดาว่าแต่เจ้าเถอะเช้าขนาดนี้มาทำอะไรที่นี่เด็กที่มีอายุเท่าเจ้าเนี่ยไม่ค่อยพบค่อยเจอที่นี่นักหรอก ผู้อาวุโสขอเปิดเผยตามตรงตอนนี้ผมฝึกปรือถึงขั้นหยวนอิงเมื่อ2 วันก่อนได้รับคำแนะนำจากเซียนท่านหนึ่งช่วยขจัดข้อติดขัดในการบำเพ็ญแต่ยังมีสิ่งโสมมบางส่วนที่กำจัดออกไปไม่ได้เซียนท่านนั้นจึงแนะนำให้ผมมาหาผู้ชี้แนะที่นี่ไม่ได้ตั้งใจจะรบกวนผู้อาวุโสเลยได้โปรดเห็นใจด้วยเถอะครับเรื่องนี้สำหรับนายอาจจะยากเย็นหนักหนาแต่สำหรับฉันนั้นกลับง่ายได้เหมือนแกะขี้เล็บกินเลยล่ะโอ้ยเหมือนแกะขี้เล็บกินเลยล่ะครับจริงล่ะครับเนี่ยนี่คือเคล็ดวิชาบำเพ็ญกายล้ำค่าหาเปรียบไม่ได้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะนี่ไงสามเล่มสนใจไหมอยากได้ใช่ไหมล่ะใช่ครับผมใช่ เราสองคนมีชะตาต้องกันฉันเองก็ไม่ใช่ว่าจะตัดใจจากสิ่งที่หวงแหนไม่ได้หรอกนะแต่ว่านายมีอะไรมาแลกเปลี่ยนล่ะ <laughs> เรื่องนั้นโลกนี้ไม่มีบะหมี่แห้งตกลงมาจากท้องฟ้าแต่เรามีแค่5 หยวนเพราะก่อนหน้านี้ต้องซื้อซิมใส่โทรศัพท์ไม่เหลือเงินเลยสักกระแดงเดียวแต่นี่เป็นของล้ำค่าที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วโลกก่อนที่เราจากมาก็เห็นได้เพียงในบันทึกเท่านั้นของที่ถูกบันทึกไว้ก่อนอารยธรรมจะล่มสลายนั้นย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอมาว่าไงไอ้หนุ่มสรุปจะเอาหรือไม่ล่ะผู้อาวุโส ผู้น้อยหน้าไม่อายทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือเท่านี้ได้โปรดสงเคราะห์ข้าน้อยด้วยโอ้ยฉันอุตส่าห์นั่งคุยด้วยมานานสองนานสุดท้ายมีแค่5 หยวนหรอกเหรอแย่แล้วผู้อาวุโสโมโหแล้วเตรียมตัวตายได้เลยเราเฮ้ยโอ้ยช่างเถอะเห็นแก่ที่นายชอบมากจริงๆเล่มนี้จะลดราคาให้ก็แล้วกันนะนี่มันคัมภีร์เต้าเต๋อไอ้คัมภีร์เต้าเต๋อนี่มันตำราขั้นสูงในตำนานว้าวแม้อารยธรรมโลกจะล่มสลายไปแล้วแต่ชื่อของคัมภีร์เต้าเอ๋อยังคงอยู่และเล่าลือกันมาอย่างหนาหูเป็นหนังสืออันดับหนึ่งในใต้หล้าเลยขอบคุณผู้อาวุโสที่สงเคราะห์โปรดรับการคารวะจากข้าน้อยด้วยไม่ของดีขนาดนี้ในราคาแค่5 หยวนผู้อาวุโสใจดีเกินไปแล้วเด็กสมัยนี้เข้าใจเล่นจริงๆตั้งท่าตั้งนานกว่าจะได้เงินน้องไตไลฟ์ขายของเมื่อวานได้ผลตอบรับดีมากเลยคืนนี้สบายๆโชว์ศิลปะเล็กๆน้อยๆเล่นไปสวยๆเพิ่มความเหนียวแน่นของแฟนๆก็พอค่ะสวัสดีสหายนักโปรฉันเซียนชื่อเยี่ยนมาอีกแล้วนะจ๊ะ
มาแล้วมาแล้ว
เมียจ้าเมียจ๋าไปดูมั่นๆเซียนถูสิเขาลงคลิปใหม่แล้วเม้นบนพูดจาอะไรระวังหน่อยครับเซียนชื่อเยี่ยนเป็นเมียผม <laughs> ใส่หัวกันไปให้หมดเลยนะฉันนี่แหละผัวตัวจริงของเซียนชื่อเยี่ยนเขมั่นๆเซียนถูเหรอหมายถึงคนที่ถ่ายคลิปฝึกเซียนบอกว่าตัวเองฝึกตอนอายุ8 ขวบได้นะล่ะฉันค้นดูคลิปใหม่ของเขาแล้วดูนี่สิเฮ้เป็นเขานี่เองอ่ะโหคนกดใจเยอะกว่าช่อง AHi SkillTV ซะอีกอ่ะโอ้ยเลิกแซวสักทีจะได้ไหมมันเจ็บใจ ถล่มตึกสูงในหนึ่งหมัดการกระจัดกระจายของเศษหินสมจริงอย่างไม่น่าเชื่อเลยอะไม่มีข้อบกพร่องเลยขอขอบคุณภาพจากเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วกันด้วยนะครับผมสามารถรับชมคลิปอื่นๆจากช่อง AHi SkillTV กันได้เลยนะครับหากว่าเสียงผิดเพี้ยนไปจากเดิมหรือว่าอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยสบายเนื่องจากเป็นไข้